สบายดีทุกคน <laughs> มาเจอกันอีกแล้วเนาะทุกคน ก็คือเมื่อกี้นี่ที่แรกค่ะว่าสิขี่รถจักรเมื่อเนาะ
แม่น
แต่ว่าเนื่องจากเหตุการณ์หลายๆอย่าง ตอนเฮามาหันมันเฮ็ดให้เฮาย้านเฮาก็บ่อยากขี่แล้วก็เนื่องความปลอดภัยแด้เพราะว่าเฮาเป็นผู้หญิงสองคนเด้มานะ
ตอนมาให้มาพร้อมไอ้เคยแล้วก็เลยว่ากล้าขี่รถจักรมา
แม่นมี ตอนมาขี่รถจักรมาตอนเมื่อก็เลยว่าสิขี่รถรถเมล์เมื่อเนาะนี่
รถจักรหอยใส่ถึง
ตอนนี้เพิ่นเอารถจักรขึ้นถึงเลยเด้อนี่ <laughs> แต่ว่าตกใจเรื่องค่ารถแพงทุกคน โอ้ยแพงก็จำเป็นและคุ้มสุดตัวเพราะว่าเพื่อความปลอดภัยของเฮาแด้ก็คือ แต่ใส่สมบูรณ์ขี่ไปฮอดลองสารนั่นเก้าสิบพันว่าทุกคน ปกติมีแต่เจ็ดสิบเนาะ แล้ววันนี้ <coughs> ค่าเอารถขึ้นหั่นคันละแสนทีแรกเพิ่นมาสองแสนเนี่ยต่อไปต่อมาได้แสนหนึ่ง <laughs> หมดตู้เลยทุกคน ถ้าใส่น้ำมันรถก็ประมาณหกเจ็ดสิบพันก็ฮอดลองสารแล้วเนาะ
ห้าสิบพันเต็มทางอืม
ห้าสิบพันว่าแซงวันเนี่ยเออก็กระโบแพงกระโบไกลเนาะ
บ่ไกล
ก็คือทางมันก็ดีอยู่ มันเป็นแต่ย่านอยู่แถวลองซานมาหาบ่อนหนึ่งหันมัน มันเป็นทางน้อยแล้วก็ค่อนข้างว่ามีรถแก่แห่หลายได้เฮาก็เลยว่าบ่อยากขี่รถจักรเนาะ เพื่อความปลอดภัยเฮาก็เลยว่า ขี่รถเมล์เมื่อสองเอ้ยน้อง ไอ้เคยหันสิเมื่อมืออื่นความจริงหั้นนะแต่ว่าบ่อยากท้าเพิ่น เฮามีเวียกอยู่เฮือนแด่พ่อแฝงเฮือนผู้เดียวบ่มีผู้ซอยก็เลยว่าหิบเมื่อ ไปฮอดล่องสารก็น่าจะประมาณสิบสองโมงหรือสิบสองโมงปลายเด้อทุกคน เดี๋ยวน้องเราจะถ่ายบรรยากาศแคมทางให้เบิ่งเด้อท้าว่าถ่ายได้เนาะ อาจจะ <coughs> ไปฮอดพุ่นกับที่สวยๆหน่อยนึงแหละทุกคน อันนี้ก็เป็นแถว
ออกแต่พี่เก้าโมงไปฮอดพุ่นสองโมงเพิ่นว่านะ
ซ่องวะเออบ่เป็นสิบสองวะ
เออ เพิ่นว่าสอง
เออแม่ละแม่ละสองโมง
เก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองเออบางทีก็สิบสองโมงแหละ
เพราะว่า เราออกเมื่อแต่ละเทื่อเขาไปไปถามบนนั่งข้างหน้าพุทธ เฮ้ยเอาเครื่องมาไหม อยากเอาเครื่องขึ้นรถก่อนทุกคน ลืม หมาติดโดน เอาหน่อย ทางหน้าคนนั่งมาแล้ววะ นี่เด้
เครื่องไว้เลยดิ
ทางหน้านี่เด้ เอาขึ้นก่อนดู เอาขึ้นก่อน ตะลุงตุงหนังขนาดทุกคน
ไอ้นั่นมีคนนั่งอ่ะ
มีแล้วปะสองอันนี้นะ
อืมไอ้นี่มีแล้วกระเป๋าไว้เลยดิ
อยากตัวนั้นขนาดก็เลย
ก็นั่งนำกันก็อย่าเพิ่งเลย
นั่งข้างล่างก็ได้เนาะ
อืมบ่เป็นเด้อคันว่าเปิดกระเวนออก
เบอร์ อันนี้เออนี่ได้ปะ เออไปนั่งนี่แล้วปะ
อันนี้บ่มีคนนั่งติ
เออเออไป
เออเออเออ
ดีแล้ว เอาไปข้างหน้าไหมกระเป๋าเนี่ยเออ เพราะว่าเมารถแล้วทุกคน มาติดโดนลืม เดี๋ยวเอาเครื่องไว้ก่อน ข้างในก็จะประมาณนี้ ข้างใน
啊，怎么
ประมาณเก้าโมงออกทุกคน ตอนนี้ก็เก้าโมงแล้ว
อ๋อ
อันนี้ก็ได้ลูกชาย
ได้ เหมา
ได้ตีขนาดขึ้นรถกันยังวินแล้วได้ ยังบ่ทันออกนะวินแล้ว เออใครได้ได้นอนกันเหยียดขาด นี่ซับบ่ได้ปะ วงยิงครับเสร็จ ย่ามันทะเนาะนอน
แห้งสบายเลย ดีค่ะได้อองตัวหมดขาด
บ่ถ้าเปิดแอร์อะไรนะเนาะเปิดอันนี้ไปเลยน่าจะบ่มีที่แอร์ เนาะ น่าจะบ่มีแอร์หรอก ก็จะประมาณนี้แหละทุกคน เดี๋ยวน้องรถกากับน้องลี่กาซี่ออกเดินทางเลยเด้อทุกคนถ้าถ่ายบรรยากาศได้สิถ่ายให้เบิ่งเนาะแต่ว่าทางมาแต่ล้องชานมหาไซสมบูรณ์นี้บรรยากาศ บรรยากาศงามแห่งแต่ว่าเราบ่มีโอกาสได้ถ่าย ภูมันสูงสูงใส่เล็กนึงก็บ่ขึ้น ขี่สองคนมาเมื่อวานนี้เขาติดรถหัวได้เนาะทุกคน ตอนนี้เป็นเวลาเก้าโมงเก้านาทีทุกคนตอนนี้คนก็เริ่มขึ้นรถหมดแล้วเนาะ เพิ่นติดรถไว้ละเดี๋ยวเพิ่นก็จะออกแล้วเนาะทุกคนเดี๋ยวมาท้าเบิ่งแต่ไซสมบูรณ์ขี่รถเมล์ไปฮอดล้องชานสิจักชั่วโมงเนาะเพราะว่าบ่เคยบ่เคยนั่งก็ เคยขี่แต่โดนแล้วบ่จื้อแล้วบ่ได้เบิ่งเนาะทุกคนนี่ตอนนี้คนก็ขึ้นเต็มรถละ สลายจะมีแต่คนม้งเนาะทุกคนคนลาวมีเฮาสองคน <laughs> สลายมีแต่อัน ผู้เฒ่า อันนี้รถห้าสิบราคาสิบสองเลยทุกคน บ่แม่นรถไปเวียง มันจะอันผ่านล้องชานแล้วก็ผ่านเวียงแล้วมันจะบ่ได้เข้าคิวเด้อทุกคนมันจะไปอันราคาสิบสองไปอยู่แถวอันแข่งเวียงจันทน์พูนทุกคน มันก็เลยว่าได้กลายไปล้องชานถ้าที่ไปล้องชานหรือไปเวียงขี่รถขี่รถอันนี้ก็ได้เนาะ คันว่าสิถ้ารถไปเวียงน่าจะค่ำประมาณสองโมงแหละออกประมาณสองสามโมงออกไปฮอดเวียงก็น่าจะค่ำเนาะทุกคน ตอนนี้กำลังออกรถค่ะ รถยังบ่ไปสวินเลยค่ะ
เมาเลยได้ บ่ได้กินยา
นี่ ออกรถ
เมาแน่นอนทางเป็นอันนี้
มาเหลือ
มีอ้วกนะต้องมีคนอ้วก
คนนี้เมาน้องรถท่านเมาอยู่ลิ้นแต่ว่าบ่หาก
อันนี้เมานี้โอ้ออกเลยก็
อันนี้หาก เมื่อเช้ากินข้าวหลายเติบออกเป็นตอนเลย นี่ออกแล้วค่ะบรรยากาศแคมทาง
ดีแล้วแม่บ่ได้กินเส้นมันกินเส้นมันก็ออกเป็นเส้นเลย
อันนี้ก็ออกมาแถวนอก ตัวเมืองได้แล้วเด้อทุกคน ไปเดี๋ยวเจอกันระหว่างทางค่ะ ตอนนี้ขี่มาได้ประมาณ ร้อยหรือร้อยปลายกิโลเลยทุกคนอีกประมาณจักหน่อยก็น่าจะฮอดล้องชานแล้วแหละ ตอนนี้ก็เป็นเวลาสิบเอ็ดโมงยังเนาะทุกคน เมา บ่ได้ห้าวะ จอดตลาดข้างทางดิทุกคนมาเบิ่งไหม อืมของป้า อ่ะอันนี้ตัวยังไงนี่
Tao này lan cho xe nè.
อืมของป้าลายขนาดเลย
Cái này mình tôi nhà để.
ตัวให้ได้กระจรค่ะ
ตัวเลือกขอตัวเอา
อืม อ่าของป้าลายขนาด
Cái chỗ
เอาได้
Nó này cái chị sai chỗ. Cái tôi cho là cái cho.
ตัวหนูตัวกระจร ตัวหอก
ผ่านเด้อ
อันนั้นมันตัวอย่างตัวใหญ่ๆค่ะนะ
ผ่าน
มาวะ
ผ่าน มือหนึ่งก็ได้
ฮะฟาน
เออผ่านไกลตัวนี้
บ่ตัวนั้น
ตัวนั้นผ่านใหญ่
เออปะหาก็เคยเห็น ตัวเขาได้นี่
ล้างเก้า
เออ
เก้า
อันนี้ตัวเขาได้
Tao này xí xiên.
โลขายเป็นโลวะ
สี่แสนไหม เราแสนนะ
ป้าใหญ่ขนาด
ซื้อไปหมดเลย เออตัวฮอก ตัวฮอก ตัวฮอกแม่ตัวจวนนะ
มีดีแต่แบบของป้า ลงไปเบิ้งซื้อๆบ่ได้ซื้อเนาะแพง ป้าตัวฝานใหญ่ใหญ่วะ ล้านไป ตัวฝานอันที่เพื่อนนั่นค่ะ แบ่งคู่ค่ายนะ หาก็เห็นตัวจริง ขี่รถต่อทุกคนอีกประมาณจักหน่อยก็น่าจะฮอดละถ้าฮอดนี้แล้วแปลว่าใกล้จะฮอดละ ยังบ่ฮอดทุกคน ว่า แต่ใส่สมบูรณ์มาเพิ่นจอดเนาะจอดลงให้คนลงแล้วจอดฝากเครื่อง อ่า หลับ เมาเมารถ หูอื้อ เมารถ ดับสนิท ตอนนี้กำลังท่าให้เพิ่นจอดเอาเครื่องลงแล้วก็รถลงอยู่เนาะ เพราะว่าแต่ ระยะทางมาเพิ่นก็แบบจอดมาให้คนลง เอาเครื่องขึ้นเอาเครื่องลงอยู่เนาะ ฮ้อนเด้อทุกคนฮ้อนฮ้อนเพราะว่ารถเพิ่นบ่มีแอร์แล้วเราได้เปิด เราได้เปิดแว่นเอาเนาะ เปิดแว่นเอาจะบ่เมารถ อืม อ่า ใกล้ๆแล้วทุกคนใกล้สิฮอดละอีกประมาณสามสิบสองกิโล ก็น่าจะประมาณชั่วโมงหนึ่งหรือชั่วโมงปลายจึงจะฮอดเนาะ มันจะมีอยู่ทางแยก ทางแยกไปเมืองห่มเมืองห่มไป แยกอยู่บ่อนนี้ไปหาเมืองห่มมีแต่ สิบสามกิโลเนาะทุกคนมีแต่สิบสามกิโลเมตร ก็บ่ไกล คิดว่าสิไกล มีแต่สิบสามกิโลเมตร ฮอดแล้วทุกคนแต่ว่ารถเขาอยู่ถึงเนาะ แต่ยังบ่มีผู้ใดเอาลงซอยแล้วมันเราบ่มี
บ่มีเลย เออตอนนี้ก็เดี๋ยวคน อันนี้ยังพอได้ เฮ้ยวันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวไม่เลย
ถ้าเจ้าบ่มีอันนั่นเนาะของที่นอนเอา ถ้าเบิ่งเชื่อลงจังไดตอนเราขึ้นเราขึ้นจังไดเขาก็บ่ได้เห็น
เดี๋ยวก็เจอช่วยก็มา ช่วย
ใจเด้อ ตอนนี้ฮอดแล้วเด้อทุกคนทุลักทุเลมากเลยฮอดแล้วหากะฮอด มื้อนี้พอพอยังบ่ทันได้เฮ็ดอีหยังเนาะ พอดี เอาบ้านมาหันเฮาเอารถขึ้นรถรถเมล์เนาะรถเมล์ก็แบบ อีลากอีเหลือก็จะฮอดเนาะทุกคนมันเก้าได้แล้วเนาะก็มีแต่คนมงจอดมาสุดทางเลยเขาเจ้าจอดลนจอดรถลงแล้วก็เอาเครื่องขึ้นสุดทางเนาะก็นอนนอนแบบจนมาฮอดยังสามสิบปลายลัก จึงตื่นเนาะทุกคนก็ประมาณนี้แหละขี่รถก็เป็นครั้งแรกที่ขี่รถเมล์เนาะทุกคน ที่ไปไซสมบูรณ์ แต่เทื่อนกะขี่รถขี่รถจักรขี่รถจักรไปเทื่อเดียว ไปเทื่อนี่แหละกับน้องลี่เนาะก็ประมาณนี้นะคะเดี๋ยวน้องรถจะขอปิดคลิปก่อนเมื่อย เมื่อยขี่รถ ค่าอันรถก็ประมาณนั่นแหละเก้าสิบพันขึ้นละทุกคนสำหรับคนได้ค่ารถจักรก็แสนหนึ่งเอาขึ้นหลังคาคุณเอาลงได้เอาลงยากเนาะทุกคน เดี๋ยวน้องรถขอจบปิดคลิปไปเพียงเท่านี้นะ อันนี้ก็กระเป๋าเครื่อง โอเคค่ะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าเด้อเดี๋ยวมีอีหยังจะมาอัปเดตให้ฟังอีกเรื่อยๆนะคะสบายดีปีใหม่กับ พี พี เอฟ ซี ทุกๆคนนะ ขอให้อยู่ดีมีแฮงเด้อเนาะเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย